สวัสดีครับ ในครั้งนี้เราจะมาเจาะลึกพิมพ์เขียวที่ใช้ในการมองหาหุ้นที่มีโอกาสพุ่งแรง หรือที่เรียกว่าหุ้น Breakout นั่นเองครับ มาดูกันเลยว่ากลยุทธ์ที่เป็นระบบมากๆ แบบนี้ เขาทำกันยังไง เคยคิดกันไหมครับว่ามันจะดีแค่ไหน ถ้าเราสามารถมองเห็นการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ของหุ้นได้ ก่อนที่มันจะเกิดขึ้นจริง โอ้โห นี่คือคำถามในฝันของนักลงทุนทุกคนเลยใช่ไหมครับ ครั้งนี้แหละครับ เราจะมาดูกรอบความคิดที่จะช่วยให้เราเข้าใกล้เป้าหมายนั้นได้มากขึ้น โอเคครับ นี่คือแผนทั้งหมดของเราในครั้งนี้ เราจะค่อยๆ สร้างกลยุทธ์นี้ไปทีละขั้นเลยนะครับ เริ่มจากภาพใหญ่ๆก่อน แล้วค่อยๆ เจาะลึกลงไปจนถึงจุดเข้าซื้อที่แม่นยำที่สุดครับ เอาละครับ เริ่มกันที่ข้อแรกเลย สิ่งที่สำคัญมาก ๆ ที่ต้องเข้าใจก่อนก็คือ หุ้นเนี่ยมันเคลื่อนไหวเป็นวัฏจักรที่ค่อนข้างจะคาดเดาได้นะครับมันก็คล้ายๆ กับฤดูกาลในธรรมชาตินี่แหละครับ มีผลิบาน มีร่วงโรย วัฏจักรของหุ้นเนี่ยนะครับ มันแบ่งออกเป็น 4 สเตจที่ชัดเจนมาก ๆ เลยครับ สเตจแรกคือช่วงสร้างฐานหรือ the base ที่หุ้นยังไม่ค่อยมีใครสนใจ ราคาก็จะวิ่งไปด้านข้าง น่าเบื่อนิดหน่อย พอผ่านช่วงนั้นไปได้ก็จะเข้าสู่สเตจ2ครับ the advance หรือช่วงขาขึ้นเต็มตัว จากนั้นก็จะไปถึงจุดสูงสุดในสเตจ3ที่ราคาเริ่มแกว่งตัวแรงและไปต่อไม่ไหวแล้ว และสุดท้ายก็คือสเตจ4ครับ the decline หรือช่วงขาลงนั่นเอง ทีนี้เรามาดูกฎเหล็กกันเลยครับ นี่คือกฎข้อที่สำคัญที่สุดของกลยุทธ์ทั้งหมดนี้เลยก็ว่าได้ และเป็นรากฐานของทุกอย่างที่เราจะคุยกันต่อจากนี้ครับ ใช่แล้วครับ กฎเหล็กก็คือให้เราโฟกัสที่สเตจ2เท่านั้น พูดง่ายๆ ก็คือความสำเร็จเนี่ยมันมาจากการเลือกตกปลาในบ่อที่ถูกต้อง และสำหรับกลยุทธ์นี้บ่อนั้นคือหุ้นที่อยู่ในสเตจ2เท่านั้นจริง ๆ ครับ เพราะอะไรนั่นแหละครับ เพราะนี่คือช่วงที่นักลงทุนสถาบันหรือรายใหญ่เนี่ยเขาเข้ามาเก็บของกันอย่างจริงจังทำให้มีแรงซื้อต่อเนื่องคอยผลักดันราคาให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆครับ แต่คำถามคือแล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าหุ้นตัวไหนอยู่ใน Stage 2 ที่แข็งแกร่งจริง ๆ ไม่ใช่แค่เด้งขึ้นมาหลอกๆ เรื่องนี้เราต้องมีchecklist ที่เข้มงวดมากๆครับ เหมือนเช็คสภาพเครื่องบินก่อนจะ take off เลยทีเดียว นี่เลยครับ checklist 8 ข้อที่ต้องผ่านให้ได้ทุกข้อ ห้ามขาดแม้แต่ข้อเดียว มันเหมือนเป็นด่านคัดกรองชั้นดีเลยล่ะครับ หลักๆ เลยนะมันจะดูเรื่องเส้นค่าเฉลี่ยหรือ moving averages MA ที่เราคุ้นเคยกันนี่แหละครับ คือเส้นสั้นๆ อย่าง 50 วันเนี่ยต้องลอยอยู่เหนือเส้นยาวๆ อย่าง 150 กับ 200 วันให้ได้ ภาพมันต้องเป็นขาขึ้นชัดๆ เลย แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญสุดๆ เลยก็คือค่า relative strength หรือ RS ค่านี้ต้องสูงกว่า 70 ยิ่งถ้าเกิน 90 ได้นี่ยิ่งดีเลย มันบอกแล้วว่าเฮ้ยหุ้นตัวนี้มันแกร่งกว่าตลาดนะ ทั้งหมดนี่แหละครับ คือสัญญาณที่ฟ้องว่านักลงทุนรายใหญ่เขากำลังเข้ามาเล่นกันแล้ว โอเค พอหุ้นของเราผ่าน checklist 8 ข้อมาได้แล้ว ด่านต่อไปคือการหาจังหวะเข้าซื้อที่แม่นยำที่สุดครับ ซึ่งตรงนี้แหละที่เราจะมองหารูปแบบพฤติกรรมของราคาที่มันเฉพาะเจาะจงมาก รูปแบบที่ว่านี้เขาเรียกว่า VCP ครับ หรือชื่อเต็มๆก็คือ Volatility Contraction Pattern แปลเป็นไทยง่ายๆ ก็คือ รูปแบบการบีบตัวของความผันผวน มันคือสัญญาณสุดท้ายที่บอกเป็นนัยๆเลยครับว่าหุ้นกำลังถูกสะสมพลังอย่างเงียบๆ และพร้อมที่จะพุ่งขึ้นไปอย่างรุนแรงแล้ว สไลด์นี้ทำให้เห็นภาพ VCP ชัดเจนมากเลยครับ ลองสังเกตดูนะครับว่าการปรับฐานครั้งแรกเนี่ยอาจจะลึกหน่อย แต่ครั้งต่อๆมามันจะค่อยๆ ตื้นขึ้นเรื่อยๆ กรอบการแกว่งตัวของราคามันจะบีบตัวแคบลงแคบลง มันเหมือนกับเรากำลังขดสปริงให้แน่นขึ้นเรื่อยๆ เพื่อรอวันที่จะดีดตัวออกไปอย่างแรงนั่นเองครับ แต่มันมีส่วนผสมลับอีกอย่างหนึ่งครับที่สำคัญมาก ลองก้มลงไปดูที่volume ข้างล่างกราฟสิครับ เห็นอะไรไหม ในช่วงที่ราคามันบีบตัวแคบลงแคบลงเนี่ย volume มันจะแห้งเหือดหายไปเลย นี่แหละครับคือสัญญาณยืนยันชั้นดี มันบอกเราว่าคนที่จะขายเขาหายกันไปหมดแล้ว เหลือแต่คนที่พร้อมจะซื้อ และนั่นคือตอนที่หุ้นมันพร้อมจะระเบิดขึ้นไปครับ เอาละครับ ทฤษฎีมาเยอะแล้ว เรามาดูตัวอย่างของจริงกันบ้างดีกว่า มาดูกันว่ากลยุทธ์นี้เคยใช้หาหุ้นที่สร้างผลตอบแทนมหาศาลเจอจริง ๆ หรือเปล่า โอ้โห ดูตัวเลขพวกนี้สิครับ ไม่ว่าจะเป็น Netflix ที่บวกไป 525%ใน 21 เดือน หรือ Mercado Libre ที่พุ่งไป 75%ในเวลาแค่ 13 วัน ตัวเลขเหล่านี้มันแสดงให้เห็นถึงพลังของการผสมผสานการวิเคราะห์ Stage 2 ที่ถูกต้องเข้ากับสัญญาณ VCP ที่แม่นยำได้เป็นอย่างดีเลยครับ เห็นไหมครับว่าประเด็นสำคัญจากการวิเคราะห์ครั้งนี้ก็คือ การมีกลยุทธ์ที่เป็นระบบ มีกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนเนี่ย มันสามารถสร้างความได้เปรียบอย่างมากในตลาดได้จริง ๆ คำถามที่น่าสนใจต่อไปก็คือ เมื่อเรามีพิมพ์เขียวที่ชัดเจนขนาดนี้อยู่ในมือแล้ว จะมีหุ้นตัวไหนบ้างล่ะ ที่กำลังเข้าเกณฑ์ และน่าจับตามองเป็นพิเศษในตอนนี้